ตอนนี้เราพามาเที่ยวที่สามพันโบกนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวนะครับของสามพันโบกนะครับ
อ้าว
ล่องเรือชมโขงเชื่อมโยงลานหินสี เที่ยวสุขีสามพันโบกนะครับ ตรงนี้น้ำมาน้ำเยอะนะครับ เขา ไม่นิยมนั่งเรือข้ามไปนะครับ ก็ดูได้เท่านี้ จะมีเรือนะครับรับจ้าง สามพันโบก
ต้องไปสามพันโบกตรงหั้นก่อน ไม่เขาตรงป้ายนั่นเลยจะเขาไทยนั่นเลย
นี่ ตรงนี้เป็นจุดขึ้นเรือนะครับ ข้าม แม่น้ำนะ ไปดูโขดหินกลางแม่น้ำแต่ตอนนี้น้ำมันเชี่ยว นะครับ ก็เลยไม่ได้ลงไปเที่ยวนะครับ
เอายังไงคะ
ถ่ายวิดีโอช่วยกันโบก
ขยับอีกนิดนึงหนึ่งค่ะหนึ่งสอง ต้องทำท่าอย่างนี้เลยค่ะเจ้า หนึ่ง
ยกมือก็ได้
เรียบร้อย ได้3,000ละ ถึง3,000เชี่ยวมาก หนึ่งสองสาม
ไปดูริมเนี่ย3,000โบกล่องเรือ มันอันตรายนะ
ก่อนหน้ามีด โป่งแต่ก่อนเนี่ยคนจะ
เอาตัวใหญ่ๆ
เป็นโขดหินนะ สุดเขตแดนสยาม
เดี๋ยวต้องกำแน่นๆ ของเปิ้นมันหนัก หนึ่ง สอง สาม อีกท่าหนึ่งค่ะ เปลี่ยนนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เป็นอย่างนี้ โบก โอ้ มันมีหลายโบก โบกงวงช้าง งวงช้าง สะพาน
แหล่งท่องเที่ยวสามพันโบก
ไปก็เก็บรูปไว้
สระมรกต โบกหัวใจคู่ โบกมิกกี้เมาส์ สะพานดาว โบกงวงช้าง สะพานหิน
นี่ไง มิกกี้เมาส์
อ๋อ
เพราะมันบ่ท่วม น้ำบ่ท่วม
อ๋อ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง
เพราะเรือปาไปได้
เออ มันเข้าใจเรียก
มันอยู่กลางแม่น้ำ
มันบ่ท่วม
เออ เปิด
แต่ตอนนี้น้ำมันแรงเนาะ น้ำมันเยอะ
แล้วรถสองแถวมันไปตรงไหนอะ โอ้ เราไปไม่คุ้มหรอก เพราะว่าเราขาดฐานวัดใจ วัดใจเราไปบ่ได้
แต่ถ้าน้ำลดหน้าแล้งมันต้องขึ้นเรือเดินได้เลย
มันต้องไปหน้าแล้งหน่อยเนาะ
งั้นเรา
เพราะเนี่ย
เราบอกให้ร้าน
ไปที่ไกล
ตอนนี้เรามานี่ไปหน่อยนึง
เอามาหน้าฝน
เออ เรามาปิดหน้าเขาใหม่ๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว